3, 2, 1.
สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผม THE LAW นะครับ ตอนนี้เราอยู่กับ mod Red Dead กันอีกแล้วนะครับ ก็มีคนมา request ผมว่าพี่ครับ สอนลง Gun Tricks หน่อยครับ mod นี้ก็จะทำให้เราสามารถควงปืนได้นะครับ โคตรเท่เลยนะครับ ก็ดูรูปภาพนะครับ ติ๊กถูกก็คือจะให้เราแบบ ควงแบบไหนนะครับ ก็มีหลายแบบเลยนะครับ ก็เลือกได้ ประมาณ 5 อย่างนะครับ แต่ในนี้มันมี 7 นั่นแหละ อีก 2 อันเราติ๊กไม่ได้ มันก็จะควงปืน 2 มือก็ได้นะครับ วิธีการลงนะครับ มันก็จะรองรับกับอะไร version.dll นะครับ แล้วก็ script hook มันก็จะบอกข้อมูลมากมายเลยนะครับ อันนี้วิธีการควบคุมนะครับ ก็กด Tab เพื่อถือปืนนะครับ แล้วก็กด double tap อีกทีหนึ่งมันก็จะขึ้นตัวเลขที่สามารถเลือกได้ว่าเราอยากได้การควงแบบไหนนะครับ ก็มีให้เราเลือกกดได้นะครับ ควงไปข้างหน้า ควงกลับหลัง ถ้าอย่างงู้นถ้าอย่างนี้นะครับ ก็ทำกันได้นะครับ วิธีการยกเลิกก็กด Tab อีกทีหนึ่งนะครับ ก็อย่าลืมลง script hook กันให้เรียบร้อยนะครับ พวก mod พื้นฐาน ต้องมีตัวนี้ด้วยนะครับ ไฟล์ version.dll หาได้จากไหน หาได้จาก mod Lenny Simple Trainer นะครับ ซึ่งมันจะคล้ายๆกับ Rampage แต่ว่าผมว่า Rampage มันดีกว่านะครับ เอามาแค่ไฟล์นี้เท่านั้นจากไอ้ mod นี้นะครับ นี่ ก็คือโหลดแล้วมันจะขึ้นไฟล์นี้มาให้เรานะ อันนี้นะครับ Lenny Simple Trainer ถ้าใครไม่มีก็ก๊อปแค่ไฟล์นี้ไปไว้ในตัวเกมหลัก วิธีการลงนะครับ ก็แตกไฟล์ให้เรียบร้อยนะครับ ก๊อป2อันนี้ไปไว้ในตัวเกมหลักนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ไปเจอกันในเกมกันเลยครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกมกันแล้วนะครับ วิธีการ ควงปืนนะครับ ก็กดแท็บหนึ่งครั้งเพื่อถือปืนนะครับ เราสามารถ ถือปืน เดี่ยวหรือปืนคู่ก็ได้เช่นกันครับ ก็กด double tap ตัวละครเราก็จะเริ่มควงปืนนะครับ ก็จะมีให้เราเลือกควงแบบ4แบบนะครับ ก็อยู่ด้านขวาล่างนะครับ อันนี้ผมตั้งเป็นอันแรกก็คือ ให้มันโยนนั่นแหละ โยนข้ามไหล่ แบบที่2คือหมุนกลับด้าน reverse ก็จะหมุนอยู่กับที่นะครับ ไม่ได้ทำอะไรมาก แบบที่3เป็นการหมุนกลับด้านแล้วก็หมุนควงแบบเฉียงนะครับ แบบที่4ล่ะ แบบที่4ก็360องศาป่ะเนี่ยโคตรเท่ มันก็มีให้เราเลือกอีก เยอะกว่านี้นิดนึงนะครับ ก็ เราก็กดมาที่ Control แล้วก็กดแท็บนะครับ อันแรกก็คือ Enable คือการเปิดใช้งานนะครับ ถ้าเราไม่ติ๊กถูกมันก็จะไม่ทำงานนะครับ การควงปืน ม็อดก็จะ กดไม่ได้นะครับ ผมจะเอาอันนี้ออกแล้วกัน แล้วก็เอานี่เข้ามา ก็เลือกได้4อย่างนะครับ 1 2 3 4 5 6 มี6อันแต่เราเลือกได้4อย่าง มันก็จะ เหลือ2อันนะครับ ที่เราไม่สามารถกดติ๊กถูกได้นะครับ วิธีการออกก็คือกด backspace ออกไปนะครับ กดแท็บ แล้วก็ double tap เป็นไง เป็นไง โคตรเท่ เป็นไง ยีด สุดยอดว่ะ ผมว่าเทคนิคการควงปืนแบบคาวบอยมันโคตรจะยากเลยนะ ถ้าท่านผู้ชมเคยดูโอซิลอตควงปืนก็นั่นแหละ ทำได้ไงนะครับ เป็นไง เป็นไงเคเคเอ้ย ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับม็อด เราก็สามารถเดินไปควงไปได้นะครับ แล้วก็สามารถยิงปืนได้นะครับ ตอนนี้ก็ไม่มีเหยื่อให้ยิงนะครับ ก็ ยิงนกเล่นดีกว่า ข้ามไหลข้ามไหล แล้วก็ยิงปืน เล็ง 1 2 3 4 เรียบร้อยนะครับเฮ้ยตัวหนึ่งรอด ไม่ได้ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ ทำให้เรากลายเป็นมือปืนของจริงของแบบคาวบอยนะครับ ยิงไม่โดน มันจะยิงม้าเล่นซะหน่อย ติดวิสเนตอีก ว่าจะไม่ฆ่าแล้วนะได้ ยิงยิงยิง ไม่ตาย ค่าความดีลด ช่างมันเถอะ เฮ้ยเจอผู้โชคดี สนใจหน่อยไหม ฉันจะควงปืนให้นายดู ยิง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 ตายตกมาตายไปซะ ตอนนี้ก็ได้เวลาหนีแล้วนะครับ จอห์นมาสตันติดค่าหัว
I'm back, girl.
ก็ไม่มีใครรู้นะครับ ก็เข้าเมืองแป๊บหลบหนีนะครับ ตำรวจอยู่ข้างนอก ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับม็อดควงปืน ไว้มาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ขอบคุณที่รับชมครับ